เรามาฝากจ้าหมอกลงค่ะเพื่อน ตะวันขึ้นแล้วนะคะ ทางขึ้นหมู่บ้านนะคะเพื่อน นี่ สวยงามมากค่ะ ค่ะเพื่อนพัฒนาจะพาเพื่อนมาชม เขาเรียกว่าดอกจานนะคะ ดอกจานบ้านพัฒนาก็มีนะคะเพื่อนหมอกเขาเพื่อนหมอก อยู่หลังหมู่บ้านนะคะเพื่อนจ๋า มาเก็บดานไม่ได้ใช้น้ำประปานะคะใช้น้ำคลองน้ำสระตรงนี้ก็เป็นต้นจานเหมือนกันค่ะเพื่อนๆนี่ข้างทางค่ะ สวยไหมคะหน้าแล้งก็จะไม่มีบัวให้ชมนะคะ ข้างทางนะคะเพื่อนๆดอกจาน สีแดง บรรยากาศ ท้องทุ่งถั่วฝักยาวถั่วปีเนาะแล้วก็ปลูกถั่วดินข้างในแล้วก็จะมีปลูกผัก ต้นหอม ปลูกไว้กินเพื่อน นี่ก็คือดอกอะไรเนาะ ดอกหญ้า จะมีน้ำนะคะเพื่อน ค่ะ สีแดงสีส้มสวยมากค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็นไหม นี่ต้นดอกจาน เรามาฝากจ้าหมอกลงค่ะเพื่อน ตะวันขึ้นแล้วนะคะ ทางขึ้นหมู่บ้านนะคะเพื่อน แต่ก่อนตรงนี้จะเป็นป่าบัวเนาะหน้าฝนจะสวยค่ะ น้ำ ต้นจานนะคะเพื่อนมีสองต้นอยู่ อยู่ติดถนนอีกต้นหนึ่งค่ะฝั่งโน้นค่ะ ฝั่งโน้นจะมีต้นหนึ่งแต่ต้นไม่ใหญ่หน้าแล้งก็จะไม่มีบัวให้ชมนะคะ ข้างทางนะคะเพื่อน สีแดงสีส้มสวยมากค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็นไหม นี่ต้นดอกจาน บรรทัถั่วฝักยาวถั่วปีเนาะแล้วก็ปลูกถั่วดินข้างในแล้วก็จะมีปลูกผัก ต้นหอม ปลูกไว้กิน อากาศดีสดชื่นค่ะโอเคนะคะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อากาศตอนเช้าๆมาฝากเพื่อนๆจ้า ขอบคุณทุกกำลัง ต้นจานนะคะเพื่อนมีสองต้นอยู่ อยู่ติดถนนอีกต้นหนึ่งค่ะฝั่งโน้นค่ะ ฝั่งโน้นจะมีต้นหนึ่งแต่ต้นไม่ใหญ่ บ้านนอกบ้านหน้าเฮาก็ซ้ำนี่แล้วพี่น้องจ้า ตรงนี้ก็น้ำเอาไว้รดของค่ะเพื่อนๆไม่ได้ใช้น้ำบัด บ้านนอกบ้านหน้าเฮาก็ซ้ำนี่แล้วพี่น้องจ้า ตรงนี้ก็น้ำเอาไว้รดของค่ะเพื่อนๆไม่ได้ใช้น้ำบัดถั่วฝักยาวถั่วปีเนาะแล้วก็ปลูกถั่วดินข้างในแล้วก็จะมีปลูกผัก ต้นหอม ปลูกไว้กินค่ะ หมอกเขาเพื่อนหมอก อยู่หลังหมู่บ้านนะคะเพื่อนจ๋า มาเก็บ นี่ สวยงามมากค่ะ สีแดงสีส้มสวยมากค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็นไหม นี่ต้นดอกจาน มัน เหลือก็สร้างรายได้ได้กันเพื่อน ฟังเสียงธรรมชาติยามเช้าๆนะคะเพื่อนจ๋า ไปกันค่ะ ก็ พาเพื่อนมาชมบรรยากาศ บ้านนอกบ้านหน้าเฮา ตอนเช้าๆดอกไม้ เหลือก็สร้างรายได้ได้กันเพื่อน ฟังเสียงธรรมชาติยามเช้าๆนะคะเพื่อนจ๋า ไปกันค่ะหมอกเขาเพื่อนหมอก อยู่หลังหมู่บ้านนะคะเพื่อนจ๋า มาเก็บ แต่ก่อนตรงนี้จะเป็นป่าบัวเนาะหน้าฝนจะสวยค่ะ สีแดงสีส้มสวยมากค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็นไหม นี่ต้นดอกจาน บรรพัฒนาจะพาเพื่อนเลาะ ปลูกผักพอได้กินปลูกถั่วดิน ส่วนฝั่งโน้นก็จะปลูกถั่ว นาเรามาฝากจ้าหมอกลงค่ะเพื่อน ตะวันขึ้นแล้วนะคะ ทางขึ้นหมู่บ้านนะคะเพื่อน ดอกสีส้มสีแดงค่ะเพื่อน ในนี้ก็จะเป็นสวนปลูกถั่วของคุณปู่ค่ะ ก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่เนาะปลูกถั่วดอกหญ้า ชมธรรมชาตินะคะ ชมดอกจานสวยๆค่ะเพื่อนๆ นี่คือส่วนหนึ่งนะคะพัฒนาจะพาเพื่อนเลาะ ปลูกผักพอได้กินปลูกถั่วดิน ส่วนฝั่งโน้นก็จะปลูกถั่ว น้ำ ต้นจานนะคะเพื่อนมีสองต้นอยู่ อยู่ติดถนนอีกต้นหนึ่งค่ะฝั่งโน้นค่ะ ฝั่งโน้นจะมีต้นหนึ่งแต่ต้นไม่ใหญ่ถั่วฝักยาวถั่วปีเนาะแล้วก็ปลูกถั่วดินข้างในแล้วก็จะมีปลูกผัก ต้นหอม ปลูกไว้กิน เหลือก็สร้างรายได้ได้กันเพื่อน ฟังเสียงธรรมชาติยามเช้าๆนะคะเพื่อนจ๋า ไปกันค่ะถั่วฝักยาวถั่วปีเนาะแล้วก็ปลูกถั่วดินข้างในแล้วก็จะมีปลูกผัก ต้นหอม ปลูกไว้กินดานไม่ได้ใช้น้ำประปานะคะใช้น้ำคลองน้ำสระตรงนี้ก็เป็นต้นจานเหมือนกันค่ะเพื่อนๆมีข้างทางค่ะ สวยไหมคะอากาศยามเช้าๆน้ำหมอกลงค่ะเพื่อนๆฝั่งนู้นก็ตะวันขึ้นแล้วนะคะ หน้าแล้งก็จะไม่มีบัวให้ชมนะคะ ข้างทางนะคะเพื่อนๆ ดานไม่ได้ใช้น้ำประปานะคะใช้น้ำคลองน้ำสระตรงนี้ก็เป็นต้นจานเหมือนกันค่ะเพื่อนๆมีข้างทางค่ะ สวยไหมคะ บ้านนอกบ้านหน้าเฮากับซ้ำนี้แล้วพี่น้องจ้า ตรงนี้ก็น้ำเอาไว้ลดของค่ะเพื่อนๆไม่ได้ใช้น้ำบัด ก็ พาเพื่อนมาชมบรรยากาศ บ้านนอกบ้านหน้าเฮา ตอนเช้าๆดอกไม้อากาศยามเช้าๆน้ำหมอกลงค่ะเพื่อนๆฝั่งนู้นก็ตะวันขึ้นแล้วนะคะ ถั่วฝักยาวถั่วปีเนาะแล้วก็ปลูกถั่วดินข้างในแล้วก็จะมีปลูกผัก ต้นหอม ปลูกไว้กิน นี่ สวยงามมากค่ะอากาศยามเช้าๆน้ำหมอกลงค่ะเพื่อนๆฝั่งนู้นก็ตะวันขึ้นแล้วนะคะ ดอกสีส้มสีแดงกันเพื่อน ในนี้ก็จะเป็นสวนปลูกถั่วของคุณปู่ค่ะ ก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่เนาะปลูกถั่วบรรยากาศธรรมชาติตอนเช้าๆให้เพื่อนๆได้รับชมค่ะ ฟังเสียงนกค่ะถั่วฝักยาวถั่วปีเนาะแล้วก็ปลูกถั่วดินข้างในแล้วก็จะมีปลูกผัก ต้นหอม ปลูกไว้กิน เหลือก็สร้างรายได้ได้กันเพื่อน ฟังเสียงธรรมชาติยามเช้าๆนะคะเพื่อนจ๋า ไปกันค่ะ น้ำ ต้นจานนะคะเพื่อนมีสองต้นอยู่ อยู่ติดถนนอีกต้นหนึ่งค่ะฝั่งโน้นค่ะ ฝั่งโน้นจะมีอีกต้นหนึ่งแต่ต้นไม่ใหญ่ดานไม่ได้ใช้น้ำประปานะคะใช้น้ำคลองน้ำสระตรงนี้ก็เป็นต้นจานเหมือนกันค่ะเพื่อนๆมีข้างทางค่ะ สวยไหมคะพัฒนาจะพาเพื่อนเลาะ ปลูกผักพอได้กินปลูกถั่วดิน ส่วนฝั่งโน้นก็จะปลูกถั่ว บ้านนอกบ้านหน้าเฮากับซ้ำนี่แล้วพี่น้องจ้า ตรงนี้ก็น้ำเอาไว้ลดของค่ะเพื่อนๆไม่ได้ใช้น้ำบัดหน้าแล้งก็จะไม่มีบัวให้ชมนะคะ ข้างทางนะคะเพื่อนๆ ดอกหญ้า ชมธรรมชาตินะคะ ชมดอกจานสวยๆค่ะเพื่อนๆ นี่คือส่วนหนึ่งนะคะค่ะ สีแดงสีส้มสวยมากค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็นไหม นี่ต้นดอกจาน นาเรามาฝากจ้าหมอกลงค่ะเพื่อนๆ ตะวันขึ้นแล้วนะคะ ทางขึ้นหมู่บ้านนะคะเพื่อนๆดอกหญ้า ชมธรรมชาตินะคะ ชมดอก